สวัสดีครับผมนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับอ่าตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นหัวแจ็คนะครับผมเป็นหัวแจ็ค XLR นะครับผมนี่เลยนะครับ ก็จะมีอ่าทางร้านก็เราก็จะมีอ่ามีแบบตัวผู้นะครับ ตัวเมียนะครับผมนะก็หัวแจ็คตัวนี้นะครับผมนะก็อ่าสำหรับเอาไว้แบบว่าลูกค้าที่แบบว่าอยากเชื่อมสายเข้าสายเองนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะลูกค้าต้องไปเชื่อมเองนะครับ ผมนะด้านในก็จะมีขั้วให้นะครับ อ่าเอาไปเชื่อมไปบัดกรีกันเองเลยนะครับ ผมอ่านี่เลยนะครับ อ่าขั้วด้านในก็จะเป็นอ่าสามขาแบบนี้เลยนะครับ ผมอ่านี่เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นแบบว่าอ่า เป็นสีเงินนะครับ ผมแบบนี้เลยนะครับ ผมนะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นยางนะครับ ผมนะอย่างดีเลยนะครับ มีอ่าตัวเมียนะครับ ตัวผู้นะครับ ผมนะนี่เลยนะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากไปทำสาย XLR สายไมค์ใช้เองนะครับ ผมนี่เลยนะครับ ผมนะก็เจ้านะครับหัว XLR นะครับ แบบเชื่อมเองนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคาตัวละอ่าหกสิบบาทเท่านั้นนะครับ ผมนะนี่เลยนะครับอ่าก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะอะไหล่นะครับ ผมนะอะไหล่อ่าพวกหัวแจ็คหัวอะไรนะครับผมนะก็สามารถติดต่อ inbox มาได้นะครับ หรือจะมาดูอ่าสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับ ผม อ่านี่เลยนะครับ ผมนะโอเคนะครับ ผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับ ผมแล้วก็หัว XLR ไว้ด้วยนะครับ ผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ